เอาไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละนี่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 ปลาตัวที่ผมบอกอ่ะ
อะไรอ่ะ
นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้หนังคางคกนี่แหละตัวที่ผมบอกอ่ะ อย่าไปกินมันเด็ดขาดนะอันตรายนะ นี่ มันถามว่ามันกินได้ไหมมันกินได้แต่ไม่มีใครทำกินกันหรอกมันอันตราย อืม เห็นปะ
อ่า
นี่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 แผงมันนี่เห็นปะ
ใช่
เออ ส่วนในร่างกายของมันอ่ะ
จบ
เอออย่าให้มันแทงยิ่งกว่าปลาดุกอีกอ่ะนี่ อืม ลองดูไหม
ไม่เอา
หน้ามันก็ไม่น่าครบแล้ว
แล้วปลาชอบมามาหาหนูอะไรแปลกๆอ่ะ
ดูดิ เออก็นี่แหละตัวที่ผมบอกอ่ะบอกว่าไอ้ปลานี่แหละห้ามเด็ดขาดเลยเนี่ยหนังมันหนังคางคกอะเห็นปะน่าเกลียดปะ บางคนเขาเรียกไอ้หน้าผี เนี่ย
อันนี้อาจจะเป็นน่ารักก็ได้
โอ้โหน่ารักอะไรมันโดนมันตำดิ ทางให้ดีต้องใช้ครีมครับหรือไม่ก็ใช้ผ้าหนาๆอุ้ย ตกใจเจ๊
พี่มีครีมไหม ไก่ก็จะเอาครีม
นี่ต้องล็อกอย่างนี้ครับนี่ นี่อย่าให้มันสะบัดหามือเราเด็ดขาด ห้ามลอกเลียนแบบนะแต่ถ้าผมโดนแล้วเอาเรือกลับบ้านได้นะ
พากันพายไป
โอ้ยไม่มั่นใจว่ะ มันมันสะบัดพวกเนี้ย ไหนมีครีมป่ะมีครีมมาด้วยป่ะ
ยังไม่ ยังไม่
ครีมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมมีตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แก
อ่ะ
เอื้อมเข้าไปได้เก่งอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ข้างนี้นี่นี่เอาครีมครีม เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ครีม
โอ้ตัวใหญ่จังเลยนั้นอ่ะ
ไม่ผมเคยพลาดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวพูดไปพูดมาเดี๋ยวมันจะโดน มันปวดนะเจ๊นะมันไม่ธรรมดานะไอ้นี่นะ โคตรโคตรเลยนะ ปวดยิ่งกว่าปลาดุกบ้านเราอีกนะ ล็อกให้มันอยู่ครับ ใช้ครีม ครีมด้านยาวจะดีมาก ใช่ปะ มันแข็งแรงกว่า อันตราย ครีมดูดิ โอ้ไม่เต็มใจเลยครีมอ่ะ ใช้ครีม ถ้ามันปลดง่ายมันก็ดีมันปลดยาก ไม่คุ้มอ่ะอืม อืม
ไอ้แค่ลารับตาแม่สิคอม
อืม น่ากลัวปะ
น่ากลัวค่ะน่ากลัวมากๆเลยใช่
นี่ นี่นี่นี่ถ้าถ้าถ้ามันทิ่มไหมปะนี่ เห็นปะ ทุกส่วนในร่างกายของมันที่แข็งแข็งอ่ะอันนี้ไม่เป็นไรครับ
อ๋อแต่ข้างบนใช่ไหม
อันนี้ไม่เป็นไร เออแผงละแผงหลังมันแล้วก็ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่
นู่นตัวแปลกๆมาอีกแล้วนะอะไรอ่ะ
นี่ไอ้นั้นไม่เป็นไร นี่สำคัญนะหน้ามันผีทางที่ดีเราอย่าไปยุ่งกับมันบางคนเขาบอกว่ามันอร่อยอย่าไปกินมันเลยดูดิ มันออกน้ำตาลแดง นี่แหละ ยิ่งเข้มพิษยิ่งแรงจำไว้
เลย
อืมปล่อยมัน เนี่ยบางคนเขาบอกว่าทำไมไม่ฆ่าเขารู้ว่ามันมีพิษทำไมไม่ฆ่าเขาฆ่าทำไมมันก็เสียระบบนิเวศเขาใช่ไหม
จ้ะ
อืมปล่อยแล้วก็แล้วโอเค